วันนี้วันที่ สี่ กันยายนนะครับ ทางทีมงานบูรณะเนี่ยได้เข้ามาที่วัดพระบาทปางแฟนนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาจัดเตรียมงานในส่วนที่ต้องมีการบูรณะ แล้วก็เตรียมงานในส่วนของการถวายฉัตรครอบพระพุทธบาทในวันพรุ่งนี้ครับ ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณลานกว้างของวัดพระบาทปางแฟนนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่นั้นกว้างขวางมาก รถสามารถจอดได้หลายคันเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกจุดนะครับที่ทางทีมงานบูรณะเนี่ยจะเข้ามาบูรณะครับ โดยเราจะเห็นว่าตรงบันไดเนี่ยจะมีน้ำตาเทียนหยดหยดเทียนต่างๆนะครับ ที่มันเลอะเปื้อะเปื้อนเนี่ยทางทีมงานบูรณะเนี่ยก็จะช่วยกันเข้ามานะครับทำความสะอาดเอาน้ำตาเทียนออกนะครับ แล้วก็หลักๆนี่ก็น่าจะเป็นการบูรณะองค์พระประธานนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเป็นองค์สมเด็จองค์ปฐมครับ ที่พวกเราจะเข้ามามีการทาสีใหม่ให้เป็นสีทองครับ ส่วนขณะนี้นะครับ ทาง พระสงฆ์นะครับที่อยู่วัด พระบาทปางแฟนเนี่ยก็ท่านก็ช่วยกัน เอ่อเหมือนเอาสีเก่าขององค์พระพุทธรูปเอาออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาเครื่องทรงของท่านนะเอาออกด้วย เพื่อให้ทางทีมงานบูรณะเนี่ย เข้ามาบูรณะได้ง่ายขึ้นนะครับ จากภาพนะครับก็จะเห็นว่ามีน้ำตาเทียนนะอยู่ทุกจุดทั่วทุกบริเวณเลยนะครับ น่าจะมีการทำพิธีมงคลหรือว่าพิธีสืบชะตานะครับ ตรงบริเวณนี้ เดี๋ยวเราไปตามหาพี่เอกกันดีกว่าครับ ดูซิว่าวันนี้มันมีงานอะไรบ้างนะครับ ที่จะให้พวกเราทำ
ไปไหนครับพี่เอก
อ๋อมาติดฉัตรครับ
อ๋อโอเคนี่กำลังจะเดินไปติดฉัตรเลยหรือไหมครับพี่
กำลังจะเดินไปกินข้าวครับ
อ๋อกินข้าวก่อนนะนี่คือโรงทานนะครับที่เรามากินกัน
ครับ
ไปเลยโอ้ขอบคุณครับผม
กินได้ยัง พี่โกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่คาร์ลอส
ครับ
เรากำลังจะทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เราจะกินข้าวครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
โอเคครับไปครับเดี๋ยวพาทุกคนดูดิไปกินมีอะไรกินบ้าง
ครับเชิญเลยครับ
นี่คือสมาชิกต่างๆนะครับ ก็ก่อนลงมือบูรณะก็จะมาทานข้าวกันก่อนนะครับ
ต้มเห็ดมีต้ม
ดูความวุ่นวายทุกคนนะครับ ก่อนจะลงมือทำงาน
พี่น้องเอาไว้ข้างนอกก็ได้คนเดินเข้าเดินออกอ่ะ แบบเจ๊ พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย เรื่องไข่ไข่จืดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเนี้ยรู้
ไข่เจียวอร่อยมากครับ
ไม่ไม่
อืมได้แล้วได้แล้วนี่ได้แล้ว
เนาะ พอเข้าใจใครมาแล้วเจ้าฟิตแข็งขนาด
เอานั่นเลยได้เอา เตียงมาแจกฉีดเลย
หลังจากทานข้าวกันมาอิ่มแล้วนะครับ ทางทีมงานบูรณะและพี่เอกนะครับ ก็ขึ้นมาปรึกษากับครูบานะครับ ว่าจะเริ่มบูรณะตรงส่วนไหนได้บ้างนะครับ ตอนนี้
ไม่ไม่ไม่น่าแล้วเดี๋ยวถอดเครื่องทรงกับเครื่องเครื่อง ฉีดฉีดฐานออกยากเลยนะ ร้อน เครื่องฉีดไวไหมช้าไหมวันเดียวเย็นเย็นนี้เสร็จไหม ถ้าเสร็จเนี่ยทาสีขาวแล้วบอกพรุ่งนี้เช้าทาสีขาว ตัวตัว แต่ต้องขูดก่อน อย่างนี้ได้ ก็เขียนลองดูถ้าเกิดทาสีขาวขาวได้ ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่
อยู่ที่พระบาทปางแฟนนะครับพระบาทปางแฟน
จังหวัดอะไรพี่เนี่ย
จังหวัดอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ๋อโอเค
มาหนึ่งเราเอาฉัตรมาติดตั้งนะฮะวิหารรอยพุทธบาทนะครับดูเนี่ยเราฉัตรติดตั้งครอบรอยพุทธบาทแล้วก็
โอเคครับ
เราจะมาบูรณะองค์พระ
เอาตัวสำคัญนะครับพี่นะใช่ไหม
ครับองค์พระมีมีกิจกรรมสองอย่างที่สำคัญองค์พระ องค์สมเด็จองค์ปฐม
ครับผม
ครับคือสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยเดิมสร้างไว้แล้วก็ สีเริ่มลอก
ครับ
ก็ จะเอาสีเดิมออกแล้วก็ทำสีใหม่
เราเราทำสีใหม่เป็นสีทองเหมือนเดิมไหมพี่เนี่ย
ครับ สีทองเหมือนเดิมสีทองเหมือนเดิมครับ
มีมีการมีการแปะทองแปะแปะทองไหมอันเนี้ยรอบนี้
ไม่ครับอันนี้เราทาสีทองก่อนนะครับเนื่องจากพระ
ทาสีทอง
ยังยังดูแล้วองค์ประกอบขององค์ประกอบของการก่อสร้างเนี่ยก็ยังไม่แล้วเสร็จเราก็ทำให้พระท่านดูงาม งามแบบงามสมบูรณ์ไม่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 เลอะเทอะเปื้อนอะไรประมาณนี้ครับถ้าเป็นไม่ได้เราก็จะทาสีฐานใหม่เพื่อให้
อ๋อ
เรียบร้อยครับ แต่ในรอยพุทธบาทก็สำคัญพรุ่งนี้จะถวายฉัตรนะครับเป็นฉัตรโลหะห้าชั้น ดุลลาย
สรุปทีมงานบูรณะมีทำทั้งหมดสองเอ่อสองกิจกรรมนะครับพี่
สองกิจกรรม
มีถวายฉัตรกับบูรณะองค์ปฐม
ถวายฉัตรครอบ อ่ารอยพุทธบาทแล้วก็บูรณะสมเด็จองค์ปฐมตรงนี้เป็นพระประธานลานธรรมเนี่ยสังเกตเสายังสร้างไม่แล้วเสร็จนะฮะยังสร้างไม่แล้วเสร็จ
โอเคครับ ครับ โอเคครับ
ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ครับนี่ก็จะมีเทียนเยอะดูร่องรอยเทียนที่จะ
ครับ เออเพราะว่าอะไรอะพี่ผมตอนผมขึ้นมาผมก็สงสัยทำไมเทียนเต็มเลยอะ
เขาจะเป็นเป็นเป็นพิธีฮะพิธีที่เป็นการเอ่อจุดเทียนสืบชะตา
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ฮะ เอ่อก็มาแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มาถวาย
นี่นะครับทุกคนดูนะครับ
ถวาย สมเด็จด้วยมั้งสมเด็จองค์ปฐมด้วยครับ
อ๋อเลยครับ ทั้งหมดมีแค่นี้นะครับพี่นะ
แค่นี้ไหมแค่นี้ไหมแค่นี้ไหมพี่ปู
ครับพี่ ที่เราที่เรามีงานบูรณะมามีแค่นี้ไหมครับ
แค่นี้แค่นี้ครับ
เอ่อณตอนนี้มีเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีตามมาทีหลังในช่วงเย็น
ครับ ครับ
แล้วก็มีพรุ่งนี้ที่จะเอ่อร่วมพิธีถวายฉัตร
ครับ
ข้างหน้าเรานี้นะครับคือวิหารพระพุทธบาท ข้างในเนี่ยจะมีรอยพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางทีมงานบูรณะบางส่วนนะครับ ได้เข้าไปติดตั้งอุปกรณ์ที่จะทำการยกฉัตรถวายฉัตรในวันที่ ห้า กันยายนหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับ ฉัตรที่อยู่ที่พื้นเป็นของเดิมนะครับ ซึ่งทางทีมงานเนี่ยได้นำลงมาเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ในการทำพิธีถวายฉัตรใหม่ครอบรอยพุทธบาท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชว์ช่างหน่อยโชว์ช่างหน่อยไปโชว์โชว์กล้องหน่อย ตอนนี้กำลังต่อสายไฟต่อไฟอยู่อย่างสวยครับ
นี่ครับโอ้โห
ปิดโชว์สักหน่อยก่อนแล้วเปิดโชว์
นี่ครับสวยมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหมีหลายแสงด้วยอ่ะหลาย layer อ่ะ สุดยอด
เย้
อ่าตอนนี้ทุกคนกำลังจะเริ่มใส่คริสตัลใช่ไหมครับพี่
ครับ
อันนี้นะครับเป็นฉัตรใหม่ที่ทางทีมงานบูรณะนำมาเปลี่ยนแทนฉัตรเก่า ตอนนี้ทุกคนก็ได้มาช่วยกันลุมประกอบฉัตรอันใหม่นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยนำลูกบอลคริสตัลเนี่ยมาแขวนบนฉัตรนะครับให้เต็มพื้นที่ พอแขวนลูกบอลคริสตัลใกล้เต็มพื้นที่แล้วดูสวยงามมากเลยนะครับ และด้วยจากว่าฉัตรใหม่อันเนี้ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับก็พอเวลาเราแขวนลูกบอลคริสตัลเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเวลาเปิดไฟก็จะดูสวยงามเป็นอย่างมาก ก็รู้สึกเห็นแล้วเนี่ย อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้ร่วมปัจจัยแล้วก็ได้ร่วมแรงกายแรงใจเข้ามาช่วยบูรณะกันนะครับ ตรงส่วนนี้ถือว่าหาทำได้ยากครับ การที่เราจะถวายฉัตรครอบรอยพุทธบาทซึ่งเป็นของจริง ณ วัดพระบาทปางแฟนเนี่ยอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยครับ
ไหนครับพี่ไปเอามา ตกใจตา อ๋อมีติดหลายแบบเนาะไม่ใช่กลมอย่างเดียว
ข้างหน้าเรานะครับเป็นโบสถ์ที่มีการบูรณะก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ทางทีมงานได้เก็บภาพและบรรยากาศต่างๆภายในวัดพระบาทปางแฟนมาให้ได้ชมกันครับ ขอบพระคุณผู้ที่เข้ามารับชมนะครับและติดตาม ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ